และนี่คือกาชาแรกของการเปิดเกม Jujutsu Kaisen ทุกคนไป เฮ้ย สุ่มเลยครับ งานสุ่มงานของเราอยู่ร้าน แม่งเอ้ย อุ้ยอุ้ย เรียกว่าภาพทำดีอยู่นะใช้ได้นะครับเนี่ย ผมจะไม่ข้ามนะ ผมจะไม่ข้าม ผมอยากดูตอนแรกว่ามันเป็นยังไง โอ้กระตุกนิดหน่อย กระตุกนิดหน่อยด้วย <laughs> อันนี้คือตัวแรกที่เราได้ใช่ไหม ตัวที่สองเมงุมิ ตัวที่สามโนบาระ โอ้โห มันแน่นอนอยู่แล้วสามตัวนี้มันต้องได้ โอ้ มีการ์ดความทรงจำเหรอ อันนี้พวกการ์ดใช่ปะ คำพูดของปู่อะว่า เอส เอส อ๋อ เอส อาร์ ไม่ใช่ เอส อาร์ นะ อ่ะ โอเค อันนี้พวกเป็นพวกการ์ดด้วย อ๋อ มันต้องใส่พวกการ์ดด้วยใช่ไหม อ๋อ มีทั้งตัวละครกับมีการ์ด อันนี้คือให้เราฟรีแต่แรก โอเคที่น่าเบื่อว่ะ <laughs> เฮ้ย มันมีจิ้มฟรีแต่ว่ามันได้ทำ quest ก่อนแม่งเอ้ยมานะครับ มีตั๋วฟรีหนึ่งอัน ผมไม่รู้ว่าตั๋วฟรีอันนี้คืออะไร มาลองกดดูเลยละกัน ไหนๆก็ฟรีละอะลองสิ ลองสักหนึ่งทีสิ มันเป็นยังไง โอ้โห คือโทรศัพท์ผมน่าจะไม่ค่อยไหวละ <laughs> ดูจากทรงกดข้ามเลยละกันว่าเมื่อกี้ผมดูไปแล้วนะตอนที่ไออันแรกนะ กดข้ามเลยละกัน อุ้ย อุ้ย น่าเสียดายนะครับจากที่โอ้ อะไร อะไรมีนั่นเอง อ่านไม่ทันซับไวเกิน <laughs> เออได้ดาวบีเอสเอสอาร์โอ้โหสบายใจ นี่สบายใจแล้วมีอีกเหรอ มีอีกเหรอ ไม่มีแล้วหมด <laughs> โอเค แล้วนี่คืออะไร นี่คือตัวกาชาที่เราต้องซื้อเหรออ๋อ นี่เป็น เอส เอส อาร์ ครบทุกตัวแล้วทุกคน ถ้า เอส เอส อาร์ ครบทุกตัวเราก็ลองกดอันนี้ดูไหมล่ะ เพราะว่าสิบครั้งเราจะได้ เอส อาร์ แน่ๆหนึ่งตัว อันนี้เรามี แปดพัน ฝ่า เอาเราลองลองลอง อันนี้ลองลอง คนเราไม่ลองก็ไม่รู้ใช่ปะ กดข้ามเลยได้ไหม เออ แต่ว่ามันอาจจะมีแบบ โชว์แบบของทุงของทองให้เราได้เห็น ของลุงให้เราได้รับชมอะไรหรือเปล่า นะผมลองผมลองก่อน อันนี้ผมลอง ทดสอบทดสอบ เอ้ยเอ้ยมีสีทอง มีสีทอง อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีสีทอง มีสีฟ้า อุ้ย <laughs> ความทรงจำความเงียบ โอเค เอส เอส อาร์ เป็นความทรงจำอ่าฮะ อี จี จี นะครับผม อ่ะ ความทรงจำอีก อ่ะ ความทรงจำ เอ้ย อันนี้ อันนี้ดี อ้ายเฮียนี่น่า น่า มันทิ้งได้ไหม ทิ้งได้ไหม ไอ้ตองของ <laughs> โอ้ ได้ตัวละครมาสองตัวคือ กูจะเอา อี จี จี ไปทำอะไรวะ <laughs> ไปกลับกลับไปหน้ากาชาก่อน โอ้โห ไม่ไหววะ อี จี จี ด้วยเฮีย ไม่ไหววะ มันต้องกี่ครั้งอะมันถึงจะได้อะมันมีการันตีให้ไหม เดี๋ยวดูซิแลกเปลี่ยนได้ไหม อ่า แลกเปลี่ยนการันตีนะได้หนึ่งอันนะครับ แต่ว่า เราต้องใช้จากอะไร อ๋อ เราใช้สองร้อยแต้มคือกดสองร้อยครั้ง โอเค พอจะเข้าใจ พอจะเข้าใจละ และอันเนี้ย อันนี้คือผมต้อง โอ้โห อันนี้คือเราต้องจัดอย่างเดียวเนี่ย อ๋อ มันมีเป็นแบบเพชรฟรีกับเพชรซื้อไว้ทุกคน แล้วพวกนี้คือเพชรซื้อหมดเลยนะครับ อ๋อ ก็คือมันการันตีให้เราแน่ๆแหละ ให้เราแน่ๆเลย อันเนี้ย เอส เอส อาร์ เนี่ยให้เราแน่ๆ แต่แม่งต้องเป็นเพชรซื้อนะ <laughs> ก็คือจะมีแค่อันนี้ที่เป็นเพชรฟรี อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นความทรงจำนะครับของยูจิกับตัวยูจิเต็มๆใช่ไหมโอเคเราลองก็ได้นะ เราก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ อ๋อ แต่ว่ามันคนละตู้กับอันนี้นี่หว่า อันนี้ก็จะมี เอส อาร์ เยอะใช่ไหมอืม จำกัดหนึ่งครั้งต่อวันน่ากดจัง แต่ว่าอ่ะลองแบบธรรมดาไปก่อน อีกสักรอบนึง แต่รอบนี้ผมขอแบบข้ามนะ ผมผมไม่เอาละ ผมข้าม ผมข้ามเออ ผมข้ามเลยนะผมข้ามเลย โอ้ เอส เอส อาร์ น้ำหนึ่งใจเดียวว่ะเอ้ย แต่ฉากนี้มันมีตอนไหนนานามิมัน <laughs> มานามิกับยูจิมันมาสู้กับไอไอตัวหัวภูเขาไฟตอนไหนวะ ตอนไหนเนี่ย อันนี้ ข้ามเลยแล้วกัน โอ้ โอ้ได้โทโรโดบราเธอร์มาอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับ ระบบกาชามันก็ประมาณนี้นะครับเผื่อใครอยากกดกาชานะก็มาตำกันได้นะครับ ระบบซื้อน่าจะ โอ้เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราได้ตัวที่เราชอบแล้วผมว่ามันก็ไม่มีปัญหาแล้วนะสำหรับคนเติมครึ่งกลางอย่างผมนะว่า ผมว่าแค่ได้เซตนี้ผมก็พอใจละ <laughs> ประมาณพันสามโดยประมาณ <laughs> หนักอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่านะ ถ้ามันได้เลยผมว่าผมผมยอมผมยอมจ่ายนะครับอันนี้สำหรับใครที่งบน้อยนะครับ แต่อยากแบบอยากเล่นมันๆก็พี่ก็น่าจะแนะนำตัว Battle Pass นะผมว่า <laughs> เอาโอเคก็สำหรับใครที่งบน้อยนะ พี่ว่าลอง Battle Pass ดูแล้วกันนะ ก็ไปดูเอาเองว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะคุ้มอยู่นะ Battle Pass ถ้าสมมติว่าสอง สองสี่เก้าน่าจะคุ้มอยู่นะครับผมราคา เพราะว่าอันนี้ถ้าพูดตรงๆเลย ถ้าเติมจริงๆนะ ถ้าเป็นแบบอย่างเงี้ยโอ้โห ราคามันมันเอาเรื่อง <laughs> ราคามันเอาเรื่องอ่ะพูดตรงเลยเนี่ยพันสองเก้าสิบอันนี้มียี่สิบสามวันด้วยมีแค่แพ็คเดียวนะครับ ก็ได้เจ็ดพันห้าอันนี้ อันนี้ยังไม่ได้หนึ่งตัวเลยนะ เพราะว่าหนึ่งตัวเนี่ยเราเผลอๆต้องมาเติมแพ็คนี้อีกนี่สามเก้าเก้าอีกนะครับผมก็ประมาณรวมแล้วก็เกือบสองพันนะ ถ้าจะอยากได้โกโจอยากได้นั้น แล้วก็ไม่รู้ว่ามันให้การันตีหรือเปล่าด้วยประเด็นอ่ะ คือถ้ามันให้การันตีอะดีมาก แต่ว่าถ้ามันไม่ได้ให้แบบการันตีนี่ก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเอาเป็นว่าก็ไปยับยั้งชั่งใจกันเอาเองนะครับผมหรือไม่ก็เล่นแบบนี้แล้วกันนะเออเล่นแบบนี้แล้วก็ไปไอ้นั่นเอาเองนะครับว่าแบบนี้ก็จะเป็นแบบที่เราไม่ต้องเสียตังค์นะทุกคนอ่าแบบที่เราไม่ต้องเสียตังค์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบกาชาธรรมดานะครับ แล้วใช้เพชรฟรีตรงนี้เนาะเออเพราะว่าสายฟรีอย่างเราเราก็เข้าใจกันอยู่นะครับ ว่าใช้เพชรฟรีกันส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าเพชรเติมเนี่ย ก็ก็ดูเอานะ ถ้าถ้าชอบจริง ๆ ตัวไหนถ้าเรารู้สึกชอบจริง ๆ เราก็จัดนะครับ แต่นานามิโกโจแล้วก็โทโดนี่มันน่าโดนวะ <laughs> แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ยังไม่ใช่ตอนนี้ อันนี้ปลายเดือนอยู่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ <laughs> ปลายเดือนสำหรับผมนะคนอื่นไม่รู้ปลายเดือนยังไงนะ โอ้แล้วก็มีพวกแรงอะไรด้วยนะเออก็ว่ากันไปนะครับผมเออก็ใครที่อยากเติมก็จัดนะครับใครที่ไม่อยากก็แล้วแต่คุณครับก็สำหรับวันนี้ก็วันนี้ครับบายบีครับตอนนี้ ฝันดีครับทุกคนฝันดีอะไรวะตอนนี้กี่โมงเนี่ย <laughs> เช้าอยู่นี่หว่า อันนี้ถือว่าแถมท้ายคลิปอ่ะแถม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  <laughs> ซะหน่อยซะหน่อยแถมซะหน่อยเออเดี๋ยวหาว่าไม่แถมไม่อะไรเลยไป โอ้โหไอ้เมงูมิ ไอ้ ไอ้ สนเอ้ย